สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ค่ะนักเรียนคะเราก็มาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กันนะคะ เรื่องงานประดิษฐ์นะคะ ค่ะสำหรับงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์หมายถึงสิ่งที่ประดิษฐ์นะคะ เพื่อนำไปเป็นของใช้ของเล่นของตกแต่งทั่วไปนะคะ แต่งานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยนะคะ มักจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สอดท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ศาสนา และวิถีชีวิตไทยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ คุณครูมีงานประดิษฐ์นะคะ อันนี้จะเป็นงานประดิษฐ์เกี่ยวกับของใช้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขานำเอาสิ่ง ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เช่นขวดน้ำนะคะ แล้วก็มีแกนทิชชู่ใช่ไหมนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆนะคะ รูปที่1นะคะจะเป็นรูปเกี่ยวกับประดิษฐ์ ที่วางอะไรคะแปรงสีฟันนะคะ ต่อไปจะมีอะไรคะที่วางโทรศัพท์ อันนี้เป็นงานประดิษฐ์เกี่ยวกับที่เป็นของใช้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาจะนำอะไรขวดอะไรคะขวดนมเปรี้ยวนำมาทำเป็นรถของเล่นนะคะ อันนี้เป็นงานประดิษฐ์เกี่ยวกับของเล่นนะคะ ก็คือมีอุปกรณ์ก็คือนะคะ มีขวดนมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีอะไรคะฝาน้ำอัดลมใช่ไหม แล้วก็นำมาประดิษฐ์เป็นรถของเล่นได้ค่ะ นอกจากเราจะสนุกกับการเล่นแล้วนะคะ เราก็ยังไปช่วยในการประหยัดเงินอีกด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับงานประดิษฐ์นะคะต่างๆแล้วนะคะ คุณครูก็มีรูปให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับรายวิชาการงานอาชีพกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ